นี่ครับ
นี่ค่ะตรวจวิเคราะห์
โควิดเนี่ยมันจะชี้ให้เห็นว่าใครกลวงใครของจริง
อันนี้ทำอะไรครับผม
อันนี้ตรวจ pH ดินนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
เราตามข่าวที่คูเวตรวย
อ๋อ
นี่ตัวอย่าง
ดูยังไงบ้างครับ
อันดับต้นๆเลยนะ
ดูสีนะคะเทียบสีใส่ดินแล้วก็ใส่
ขายน้ำมัน ดูแลประชาชนเป็นอย่างดีแต่วันนี้ประชาชนคูเวต
สารเคมีตัวนี้นะคะ น้ำยาหมายเลข 10
กินน้ำมันไม่ได้ต้องเข้าคิวรอรับ
จ้ะ พอได้ปุ๊บเราก็มาเทียบสี อันนี้สีอะไรคะ
อเมริกาก็เหมือนกัน
สีอะไรครับสีน้ำเงิน
นั่งรถแพงๆไปเข้าคิวรอรับอาหาร
สีน้ำเงิน มีความเป็นกลางนะคะเหมาะสมกับการปลูกพืชนะคะ
เป็นกลาง อ๋อ
ซึ่ง
อันนี้ดูง่ายๆ
จะเห็นได้ว่า
ครับ
นะคะ
ของจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเกิดวิกฤต
ชึ่ง
ที่เฮดเท่าไหร่ที่เหมาะสมการปลูกพืชครับ
เงินแทบจะเป็นเศษกระดาษ
5.6 ถึง 7.3 ค่ะ
แต่สิ่งที่มันมีค่า
5.6 ถึง 7.3
ใช่ค่ะ
ที่สุดก็คือเรื่องอาหาร
นะครับ
5.6 ถึง 7.3
การกิน
แล้วสมมุติว่า
นะคะ
ฉะนั้นถ้าถามผมว่าหลังวิกฤต
เกษตรกรสนใจที่จะตรวจดินสามารถไปตรวจที่ไหนได้บ้างครับ
โควิดผ่านไป
ตรวจส่งตัวได้ที่สถานีพัฒนาที่ดิน แล้วก็ส่งมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอลำดวนหรือสำนักงาน
เรื่องอะไรที่น่าทำที่สุด
อ๋อ
เกษตรอำเภอใกล้บ้านนะคะ
ผมยืนยันแบบไม่ลังเล
ครับผม
ค่ะแต่
ก็คือเรื่องอาหาร
ก็
ว่าการเก็บดินต้องเก็บให้เป็นนะคะ
ปลอดภัยครับ เพราะทุกคนต้องกิน
อ๋อ ก็
พื้นที่
แล้วสุรินทร์
คือต้องมา
แปลงต้องเก็บแบบซิกแซกนะคะอย่างน้อย 15 จุดนะ
เราผมเชื่อว่าตั้งอยู่ในที่ชัยภูมิที่เหมาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ดินมาต้องผึ่งให้แห้งนะคะ
เหมาะคือยังไง นะ
ดินเปียกใช้ไม่ได้
เราไม่ได้มองเฉพาะขายให้คนไทย
ดินเป็นก้อนใช้ไม่ได้ต้องมาบดให้ละเอียดแบบนี้
อ๋อ
กัมพูชา 14 ล้านคนท่านอย่า
นะคะ
นี่ครับต้อง
ลืม
แบบนี้นะคะ
วันนี้
ดูความละเอียดครับ
ผมดูข้อมูลการส่งออกหมูเห็ดเป็ดไก่นะเฉพาะสัตว์ปีกสัตว์
ค่ะ ถ้าส่งมาให้เราตรวจอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็บอกด้วยว่าดินตัวนี้ใช้ปลูกอะไรนะคะ
นะสัตว์เลี้ยง เดือนที่แล้ว 1,000 กว่าล้าน
ครับผม
ค่ะ
เดือนเดียว
นี่ครับ
เพิ่มขึ้นทุกเดือน
นี่นะคะอันนี้ NPK นะคะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ
NPK
ใช่
ถามหน่อย
ปุ๋ยทั่วไปที่เขาขายจะเป็นปุ๋ยสูตรที่เขาไม่รู้ว่าดินเราต้องการอะไรบ้างต้องการปุ๋ยต้องการ N เท่าไหร่
ในประเทศไทยเนี่ย ในแผ่นดินนี้ใครจะพูดกับคนกัมพูชาได้ดีไปกว่าคนสุรินทร์ครับ
P เท่าไหร่ K เท่าไหร่เขาจะเรียกว่าปุ๋ยสูตร
นะ
แต่ตัวนี้คือ
ฉะนั้นอย่ามองแต่ในประเทศเรา
ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุด
จะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
เราจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่
ครับผม
อันนี้
สำคัญ
เราก็จะเทียบสีเหมือนกันนะคะ
เราสร้างสนามกีฬาไม่ได้ครับ
สีอะไรเอ่ยท่านผู้ชม
ผมไม่มีปัญญาสร้างสนามฟุตบอล
เทียบสีดูนะครับผม
แต่สิ่งที่เราจะแข่งก็คือ
ค่ะใช่ อันนี้ L ก็คือต่ำนะคะดินมี
เราจะทำเมือง
N ต่ำเนาะ
เพราะว่าอะไร
ตัว P
เราตั้งอยู่จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
นะคะตัวนี้ สีอะไรคะเนี่ย
ต่อไปเราจะมีทาง
สีอะไรครับ
ต่ำเหมือนกันใช่ไหม
เชื่อมบึงกาฬมาถึงช่องจอม
นี่ครับผม
ต่ำเหมือนกัน แล้วตัวสุดท้ายนะคะ
บึงกาฬมาถึงช่องจอมนั่นหมายถึงว่าต่อไปพวก
เราจะมาดูแบบนี้
อันนี้การวิเคราะห์นะครับผม
ลาว
ใช่ ผลที่เราวิเคราะห์ออกมา
เหนือลาวตอนกลางนะลาวเหนือหลวงพระบางตอนกลางคือเวียง
ขุ่นไหมเห็นตัวหนังสือไหมคะ
นี่ครับเราเห็นยังเห็นตัวเลขอยู่นะครับ
จันทร์ อยากจะมาทางใต้
ยังเห็นอยู่ก็แสดงว่ามีโพแทสเซียมต่ำเหมือนกันนะคะ
นะอยากจะมาเขมร มันไม่ต้องเลาะอ้อมแม่น้ำโขงมายิงตรงบึงกาฬสะพานข้าม
ครับ เอาเป็นว่าใครที่ อยากทดสอบต่างๆถ้ายังทำไม่เป็นก็สามารถมาปรึกษาที่เกษตร
นะเชื่อมยุทธศาสตร์เหนือคือ
อำเภอใกล้ๆบ้านนะครับผม
บึงกาฬหนองคาย
สามารถมาชมได้นะครับโอเคขอบคุณครับ
อุดร เผลอๆสกลบางส่วนนะ
ค่ะอันนี้
ไม่ต้องเข้าขอนแก่นยิงตรงมา
นะคะ
อันนี้คู่มือ
ที่ช่องจอม
อันนี้จะเป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยอ๋อ
แล้วที่สำคัญถ้ามอง
อันนี้คือแม่ปุ๋ยนะ
ปุ๋ย
แนวตะวันออกตะวันตก
คะแม่ปุ๋ย
เป็นแม่ปุ๋ย
ชนิดของแม่ปุ๋ยใช่อันนี้เม็ดใสเม็ดโฟมเนาะ
เราก็ตั้งอยู่ ทางยุทธศาสตร์ที่มันเกือบจะเลี่ยงชายแดนก็คือจาก
อันนี้ยูเรีย
นี่ครับเผื่อบางทีมีคนมาขายปุ๋ยนะครับบางทีเขาบอกว่าสูตรนี้สูตรนู้นแต่ท่าน
โคราชไปเขมร ฉะนั้นผมถือว่า ในแง่ของ โอกาส
พอได้รับปุ๋ยจริงอาจจะสีไม่เหมือนกันเผื่อเป็นปุ๋ยปลอมนะครับ
คนสุรินทร์มีโอกาส อยู่ที่เราจะไขว่คว้าจะหยิบฉวยได้มากน้อย
ก็สามารถมาดูได้นะครับเทียบกันได้นะครับ
พี่หนูนา
ขนาดไหน แล้วก็